านเด้อลูกเด้อ
นะครับ
เอามากุ๊กไก่กุ๊กไก่กนิกาทุ่งชัย
ในไลน์อ่านไม่ได้แล้วครับ
กองมาล่อเจ้าเด้ออยู่กองอำนวยการ
เครื่องโทรศัพท์มันล็อกนะฮะ ขอเป็นในไลฟ์สดตอนนี้เท่านั้นนะฮะ
เอาเปล่ามา อันนี้ก็ประกาศ
สำหรับ ท่านที่จะติดต่อทางไลน์ไว้ว่ากันตอนหลังลง
นายบุญทันบุญตก
ไลฟ์สดก่อนเนาะ
นายบุญเกิดจันทวงศ์ที่มาจากจังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้ดูไลน์ยังไม่ได้นะครับผม จบไลฟ์สดนะค่อยดูไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ
ให้มาพบญาติที่
แต่ถ้าประสงค์จะร่วมบุญนะยินดีนะการอื่นก็ยังพอมีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะ
หน่วยประชาสัมพันธ์ ด่วนด้วย เอาประกาศไปผืนนายบุญทันบุญตก
คุณแม่ซูซาน่าสวัสดีครับผมนะคุณพี่ดวงตานะ
นายบุญเกิดจันทวงศ์ ที่มาจากจังหวัดสุรินทร์เด้อ
ย่า นะสวัสดีทุกท่านครับ
ให้มาพบญาติที่กองอำนวยการ
ตอนนี้แดงงดรับแล้วนะคะงดรับแล้วงดรับแล้วนะคะ
มาไม่ถูกก็ให้ถาม เอาบาตรมาด้วยไม่ใช่เอาแต่ GPS
อย่าเพิ่งรีบอัพ
พ่อแม่สร้างให้แล้วต้องเอาบาตรมานำเนาะ
ถ่ายไว้จะได้สักร้อยช็อตไปเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จะองค์เอามามามาพี่น้องที่มาจากจังหวัดสุรินทร์
เดี๋ยวจะสรุปยอดอีกที่หนึ่งนะคะรอสรุปยอดนะคะเดี๋ยวจะบอกในไลฟ์สดนะคะ
นายพงศักดิ์ชนะพันธ์พลพิสัย
นะ FC จะได้ไปเสี่ยงดวง
100 บาทนางแสงอรุณ นาง
คุณไหมคุณไทยไทยโอเคครับ
นิสัยธนาโนน
นะคะรอ
ผมคุณไทยไทยนะ
อันนี้มา
สรุปยอดก่อนนะคะ
ของคุณไทยไทย 100
จากโคกกลาง 100 บาท
พอลี่พอลี่
อันนี้นายอำเภอนาง
เพราะว่ามาจากพอลลี่ด้วยนะคะเมื่อกี้
บัวเรียนมะโกตะ100 บาทนางสาวเบญจากลัดสมบัติจังหวัดฉะเชิงเทรา
คุณยายไอริสเอ้า คุณยายไอริส 200โอเค
อย่าให้หกสองตกนะ100 บาทตกเพราะซอช้างนี่แหละ ฉะเชิงเทราเองพูดยาก
พอลลี่พอลลี่ พอลลี่แบงค์500สองใบ
นายโกวิทกลัดสมบัติมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
แบงค์500 สองใบ ไปแลกไว้ไปแลกไว้
สอบผ่านไหม100 บาทเอาวางลงแล้วแม่เอาเงินก่อนลงตู้ ฟังน้ำเด้อกันว่าปอนลงตู้โอ้เอาให้เงินปอนลงตู้
เดี๋ยวรอยอดรอสรุปยอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กับปอนน้ำเงินนะนางสุรัตน์อึ้งสวัสดิ์พร้อมครอบครัว มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเช่นเดียวกัน100 บาทขอบคุณอนุโมทนา
นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ของ FC นะคะ
คุณพี่ครับ แล้วก็ยังมีอีกไหม อยู่ตรงไหนเอ่ยเอามาเลยคณะ
FC ที่โอนมานะคะไม่รับแล้วนะไม่รับแล้วเด้อ
แปดริ้วเอามาเลย หลวงพ่อพุทธโสธรนางพรทิวากลัดสมบัติจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไม่ได้รับแล้วนะคะ นะคะ ไม่ได้รับแล้วนะคะ
สอบผ่านนะฮะกบว100 บาท ขอบคุณอนุโมทนาเอาแม่หาไปเรื่อยๆก่อน
เพราะว่าเราไลฟ์ของ FC ตั้งแต่วัน 2-3 วันแล้ว
ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆถ้าหาไม่เจอก็เขียนใหม่
นะคะ
แล้วก็ยื่นมากระดาษยังเหลือเยอะอยู่ฮะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ
นายกุศลมรกตจากหนองคาย100
เบอร์โทร
บาท
0996764235 นะครับผม 0996764235
คุณสุนัดดาก้านกิ่งคำหนองคายเช่นเดียวกัน100 บาทคุณครูบุญตาม เพื่อทาคุณครูพัฒนาพรเพื่อทา
เดี๋ยวค่อยโทรนะลงไลฟ์ก่อนเนาะนะครับจดไว้ก่อนนะถ้าจดแล้วกดหนึ่งนะ
จากจังหวัดอุบลราชธานี200 บาทสาธุ ก็มาประชาชนคนใจบุญให้ท่านอยู่ในตำแหน่ง
อย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งไลน์มานะ
การบริหารส่วนตำบลหนองคุ้มทัพม้านายสุบรรณ
คุณอะตอมอ้าว พอเล่พอเล่อ้าว
พลรักษา
พอแล้วพอแล้วนะ
พร้อมครอบอำเภอวังสามหมอ
เขาจะรวมยอดจะได้รวมยอดนะ
500 บาทผมขับรถผ่านตลอดบ้าน
เดี๋ยวคอยฟังยอดนะ FC ค่ะ
หนองคุ้มทับม้า คุณแม่คำแพงจากสวรรณเขต100 บาทสาธุ
นะครับผมนะจะสรุปแล้วนะ
คุณแม่วิเชียรบุญสุขอันนี้อุทิศให้คุณพ่อควรแม่นมสุริวันจากสกลนคร100 บาท
สรุปยอดแล้วค่ะ
แม่จันทิพย์จากสวรรณเขตอีก100 บาทเอากระดาษมาปัจจัยหย่อนลงตู้เลยที่นางศรีลาพร มาจากแขวงจำปาสักพร้อมครอบครัว100
เตรียมจำเตรียมจดนะฮะมาแล้วตัวเลขมาแล้ว
บาทโอ้พี่น้องจำปาสัก เมืองปากซอง เขาเอิ้นว่าน้ำตกตาดฟานบอก งามครับ แถวปากเซ่ครับบ้านหา ในถัดว่าสุริยวงศ์ แต่พี่น้องครับ ว่าจะไหนด้วยเอาเงินก่อนลงนี่เด้อ นะ
โอ้เลขสวยเลขสวย
ขอบคุณหลายๆนางประยูนมีสิงมาพร้อมครอบครัว 100 บาทอันนี้แค่นี้มันสอดกันหลายแค่ขยับจัง
เลขสวยเลขสวยเลขสวย 262462
ไม่ใช่ห้าบ่ห้าหรือหก
น้อย นางสำราญภูเมืองมาจากอำเภอท่าตูม
หกบ่โอ้หกหก โอ้เลขสวยมากเลขสวยมากนะฮะ
มาจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ สร้างหลายไก่รัตนบุรี นี่แม่น้ำมูลไหลผ่านอำเภอท่าตูม
เอฟ
นางสมบัติทองมากอันนี้ก็มาจากท่าตูม
262
100 บาท
มื
ปัจจัยหย่อน
462 อ่ะจด
อป้าบังมา
ลงตู้
จดจด
เขียนได้อยู่บ่
FC นี่นะคะ
เอามาบอกคืออย่างแน่
262 462นะฮะไม่ทันไม่เป็นไรนะเพราะเสือทำบุญไปแล้วในนาม FC ทุกคนแล้วนะครับ
นางทองมามาจาก
เสือเสือนี่
ผมนะ
มา
อ๋อบ้านต้นแหนเมือง
262 462จำจดจำจด
เพชรบุรี นคร
จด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 
โรงเรียนสวรรณเขต
262 462
ขอบใจหลายเอาใส่ตู้แล้วแม่เด้อ นาง